เพื่อน วันนี้พรุ่งนี้นายมีวิชาคณิตไหม มีสิ มีอะไร อ๋อ ฉันไม่มีอ่ะ ว่าเรากะว่าจะเล่นเกมด้วยกัน ใช่ไหม เออเราตอนเลิกเรียนแล้วฉันไปหาแกแล้วก็โทรหานะ ขอให้โชคดี วิชาเลขอย่างหารน่ะแกรู้ไหม เออ แกจะต่อยฉันทำไม ว่า แกไม่รู้เลขยังไงล่ะ ถึงแม้ฉันจะสอนไปแกก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แน่ใจ หารคูณหารได้เท่าไหร่ ก็ได้ ฮะ คืออะไรนี่ ยังต้องเสือก เย้เยี่ยมแทงกระถาง มันคงไม่มีระเบิดมาหรอก ไม่มีระเบิดมาหรอกนะ เชื่อ เย้ฉันยังไม่ตายกันดูนี่ดิฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย เฮ้ย โอ้ยแค่นี้ก็จบมากเออ ขาใครล่ะ โอเค guys โอเค guys พวกเราไม่ต้องเล่นเกมกันแล้ว โอเค guys ไปหาโรงพยาบาลเพื่อ อ้ายเครื่องตาย โอเคพวกเราอยู่รายการ พวกเราอยู่รายการไอ้นี่นะ ซึ่งในครั้งนี้พวกเราจะมาทำอาหารที่ดีที่สุดในโลก ขั้นแรกเลยไปหาจาน อันหนึ่งที่มันโคตรแต่ง่าย แล้วก็ไปหาแตงโม โอเคกัน ไม่ต้อง ข้างบนอย่าไป นี่แค่พา พื้นหลังนะ โอเคก็แค่เอาแตงโมมา อ๋อมา ได้ เรามาทำอาหารกันเลย โอเคได้ ทำไม โอเคพวกเราจะมาทำอาหารกันนะดี ขั้นแรกให้ไปหาแอปเปิลมา ขั้นแรกให้ไปหาแอปเปิลมานะ แล้วก็ หยิบ จาน มาปากับ มันชอบหล่น หยิบจานมาปาแอปเปิล โอเค guys โอเค guys มันโอเค เรามาทำรายการอาหารกันเลย ขั้นแรก ให้หาโต๊ะที่ราคาประมาณสัก1,200,000มา โอเค แล้วก็เอาจานมาใบหนึ่ง เอาแตงโมที่อยู่ข้างหลังฉันมา มาทุบให้ละเอียด แล้วก็วางไว้ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แค่สองชิ้นพอนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ให้แตกเหมือนกัน แล้วก็อีกสองชิ้น แล้วคนที่กำลังดูรายการอยู่ก็จะรู้ว่า อีกอันนึงเอาไว้ให้ใคร มาดูนี่เลย อีกอันนึงให้เฮ้ยเฮ้ย อ้า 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 ไป เอ้ยยยย ต้องมีอะไรบ้างก็แค่เนี้ยแล้วก็เอามาหั่นอีกทีนึงโอเค ให้มันเป็นน้ำนะ แล้วไปหาไอ้นี่อันหนึ่งแล้วก็ข้าวโพด blah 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 โอเค guys โอเค แล้วก็กินข้าวโพดก่อน แล้วก็เอาใส่จานได้เลย แค่นี้เราก็ทำอาหารเสร็จแล้ว ดูซิเขาจะพูดว่าอะไร เออขอจานใหม่ เออก็แค่นี้ก็ทำอาหารได้แล้ว เย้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 จนตัวสั่นเลย โอเค guys โอเค มาทำของทอดกันบ้าง มาเลย มาทำของทอดกันให้ไปหาอิฐมาใบหนึ่ง แล้วก็เอาปืนไฟมา ปืนไฟแบบอลูมิเนียมไหมอลูมิเนียมครับทุกคนอาจจะดูรายการอยู่ว่าอลูมิเนียมมันดีตรงไหนให้เผาให้ฉีด ให้กดค้างค้างอ้าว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 ขอยกเลิกรายการอ้าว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 เอ้ยเอ้ยเอาถังดับเพลิงมาก่อนไม่ไม่ไม่เอาไปด้วยนะเอาไปด้วยเย้โอ้รายการได้ไม่จังจบโอ้อายดีจังเลยโอเคฉีดยาแล้วก็อ้าตัวโดนอีกแล้ว ช่วยฉันด้วย เข็ม ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยสองโอเคครับ โอเค ขอให้ไม่ไฟไหม้ตึกก็พอ โอเค เปิดรายการเรื่อยๆแล้วก็เอาแอปเปิลมานะ ครั้งนี้พวกเราจะทำเป็นแอปเปิลทอด ซึ่งมันก็ไม่ให้เอาวางบนอิฐได้เลย วางบนอิฐโอเค guys ขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดนึงนะ แล้วก็จุดไฟเลย โอเค รอให้แอปเปิลสุก รอเวลา 15:55 นาที หลังจากนี้ผมจะกินแตงโมรอละ เฮ้ย อยากเห็นแตงโมทอดนี้ อ้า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  เออกูตาย อย่าตาย เพราะว่าพวกเราต้องหาเช็ดเรือใหม่ไม่ได้ โอเค guys โอเค guys โอเค ตอนนี้อาจจะมีไฟไหม้นิดหน่อย อย่าบอกเลยว่าอาหารที่นี่อร่อยแน่นอน อ่ะ โอเค โอเค มาช่วยผมก่อน เร็วเข้าเชฟโรเล็กตอนนี้ กำลังถูกไฟคลอกเอาปืนฉีดน้ำมา ให้ระบายความเครียดซะ โอเค guys โอเค พวกเราทำแตงโมทอดไปแล้ว เครื่องปั่นอเนกประสงค์ เฮ้ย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 ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ โอเค หลังจบรายการผมต้องไปขึ้นสวรรค์วัน โอ้ไอ้ตัวปืนไม่ใช่การมาตีกันผม อ้า โอเค ผมไม่ตาย ผมไม่ตายแน่งานนี้เอ้ย ผมรู้ล็อกขาแล้วนะ ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าจะทำไงกับห้องอบละ เพื่อนเป็นไรหรือเปล่า ฉันเป็นโล่กำบังเอง โอเค guys ใส่ชุดกันเลย อ้า อ้าแกฆ่าฉันมันตายอีกแล้ว เฮ้ยฉันจะไม่ยอมว้าย อีโอเค guys โอเค ว่าเรามาทำบ้านอเนกประสงค์กันเลย มาทำกันเลย ตูไม่อยากทำ แกขี้เกียจ แกตาย แกก็ดี ซึ่งฉันขาขาด โอเค guys โอเค guys
ฮะยางท่อน้ำมันรั่วตั้งแต่ที่เจอกูไม่ตา กลายเป็นเต้าทอด เฮ้ยเพื่อนนายเตรียมตัวที่จะกินยัง แล้วก็ต้องแบ่งกันนะ โอเคปาปุเล เฮ้ยมันจะ กรีด รถ กรีด เอ้ยเราแช่ไอ้นี่มาไว้ประมาณสัก10 นาทีที่ดูซิมันจะไปเป็นมีดเผาไหม โอเค guys โอเค ดับไฟอย่าให้มันเย็นก็แล้วกันนะ โอเคได้เลยแต่แกดูล้อสิไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่ายังยิ่งมันรั่วๆอยู่ด้วย ฉีดน้ำ ซึ่งจะลง โอเค เพื่อให้มันเย็นลง กินกันได้เลย ชิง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  อ้าวเพื่อนนายเป็นไรอ่ะ นายก็ถือได้ โอเค โอเค เพื่อนฉันคือตัวแทนตัวตายของมัน โอเคฉันกินคนเดียวอะ โอเคโลกนี้อยู่ยากจริง เอ้ยเพื่อนอุ้ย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  เพื่อนเราต้องสู้ด้วย โอเคฉันไปด้วยโอเค guys เกมแค่อยู่คนเดียวในโลกนะ ซึ่งแกไม่สามารถยืนได้ไม่รู้เป็นไร โลกนี้อยู่ยากมากอะ โอ้ไม่ได้ โอเค guys โอเคหัวขาดแล้วหัวขาด พวกเราเป็นตัวนำทาง โอเคพวกเราไปเลย ไปดิเฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโลกนี้มันอยู่ยาก โอเค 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 ฉันจะหักคอแกะซะ โลกนี้อยู่ยากมาก ใครที่เป็นอมตะ ฉันนะนะ มันลองกันนะนะ มันลองกันนะนะ โอเค guys โอเค ใช่ครับ โอเคฉันจะเอาอาวุธมา โอเคขั้นแรกเลยระเบิดเวลา มา ขออีกรอบได้ไหม ครับ ได้ครับ ได้ครับ โอเคฉันจะเอาปืน machine gun ของฉัน ไปผ่านการทดสอบที่ได้เกิดแพ้ชนะปืน machine gun อ๋อเอ้ยปกติต้องมี บาดแผลดิ โอเคมีอะไรครับ โอเคฉันจะเอาอุปกรณ์ที่ดีสำหรับแกมานะ โอเค guys ไม่เป็นไรครับฮะ แล้วโดนแช่แข็ง ได้ครับ ก็เกิดวางระเบิดอ่ะ
ถ้าเกิดระเบิดให้แข่งไปด้วยมันก็จะสนับสนุน โอเค guys โอเคครับ โอเค guys ขอบคุณมากครับ ต้องไปทำอีท่าไหนวันนี้ โอ้ ข้างบนนี่คืออะไรครับ ไม่เห็นเป็นไรเลย ฮะ ฮะ จะงง งง ครับ โอเค ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ฮะ โอเค ถ้าไม่ตาย เอาไปจ้า